สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ 10 โมงเช้าวันนี้ครับยังไม่มีอัปเดตจากทางทวิตเตอร์ญี่ปุ่นนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาดาว collabo spoil จากทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็น 7 วัน 5 วัน 3 วัน ซึ่ง 7 วันผ่านไปแล้วเมื่อวันจันทร์ไม่มีนะครับอังคารก็ไม่มีก็คือวันนี้นะอ๋อรอวันพรุ่งนี้วันพุธนะครับก็จะเป็นเขาดาว5วันนะครับหรือเขาดาว3วันฉะนั้นเนี่ย 10 โมงเช้านะครับก็ refresh กันที่ทวิตเตอร์ญี่ปุ่นแล้วกันนะครับว่า spoil collabo จากทางญี่ปุ่นมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรตอนนี้คือเรียกได้ว่ารอกันเยอะมากซึ่งบอกไปแล้วนะครับว่าใบ้จากทางไทยไม่มีต้องรอจากทางญี่ปุ่นสถานเดียวนะครับอ่ะซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวจัดอันดับกันอีกคลิปนึงเนื่องจากว่าเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันครับว่าพี่จะปั้นตัวนู้นตัวนั้นตัวดีดีหรือเปล่านะครับซึ่งคลิปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาผมลงไปแล้วว่า4ตัวเท่านั้นครับที่ผมบอกเลยครับว่าทำ9ดาว max ได้เลยนะครับส่วนตัวที่เหลืออาจจะใช้ hyper max ไปก่อนเดี๋ยวรอดูนะครับว่า collabo เมษาทิศทางจะเป็นทางไหนจะย้อนกลับมาปั้นตัวเก่าดีไหมอ่ะซึ่งจัดอันดับแต่ละธาตุนะอันดับ 1-3 ของแต่ละธาตุครับมาดูกันว่าจะเป็นตัวไหนบ้างครับเหมือนเดิมครับผมจะไม่นำตัวบินเพราะว่าบินดุผมจัดเป็น tier สูงสุดในเกมไปเลยเพราะว่า ID แบบธรรมดานะครับก็สามารถที่จะขึ้นตำนานได้นะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้ตัวบินตัวกันบินเป็นความชอบส่วนบุคคลเป็นการใช้งานเฉพาะทางครับก็ตัดออกไปก่อนแบบใช้ชอบก็ใช้ไม่ชอบก็ไม่ใช้ครับส่วน NFT ก็เช่นเดียวกันครับแม้ว่าจะมีตัวเก่งแต่ว่ามันมีจำนวนในเกมค่อนข้างจะน้อยมากๆฉะนั้นก็จะไม่นำมารวมในการจัดอันดับแล้วกันนะก็จะเป็น Ranger ปกติแสงมืดแล้วก็ collabo แม้ว่า collabo จะเปิดไม่ได้แล้วแต่บางคนยังมีอยู่นะครับก็นำข้อมูลตรงนี้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ตัวกาชาเพิ่ม rate นะ เดี๋ยวบราวมายากลบราวนักรบช้างจะเพิ่ม rate ทิ้งทวนนะก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับใครพร้อมอยู่นะครับ Ranger Gear Pack ของเดือนนี้เนี่ยอยากให้จัดนะถ้ามีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆเป็น iOS นะ Android จะเป็นโควต้าพิเศษต้องติดตามร้านลุงเอาไว้ครับ iOS ครับยังถูกที่สุดบริการพิเศษเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็ค Ruby คูณ2หมดเดือนนี้นะหมดแล้ว reset เป็นอันอื่นนะครับก็ใครยังไม่จัดต้องมาจัดกันที่ร้านลุงได้เลยนะครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทที่เพจลุงยุทธเพื่อขอเติมได้เลยครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะฉะนั้นใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยที่ร้าน Lungyut Channel เอาขอให้ได้เกียร์ Ranger แพ็คดีๆจากร้าน Lungyut Channel นะครับ อ่ะธาตุแรกก่อน ถือว่าเป็นธาตุที่เอาตรงๆนะหาตัวที่แบบว่าจะเก่งแบบยืนยาวได้ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันครับก็คือ Ranger ธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำอันดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งบน top ตำนานก็ยังมีการนำมาใช้กันค่อนข้างจะเยอะแยะนะสำหรับตัวของเรมนะครับ collabo Re:Zero ประมาณ2ปีแล้วมั้ง2ปีกว่าแล้วมั้งก็ถือว่าเก่านะถือว่าเก่านะเพื่อนๆบางคนจะแบบมองว่า ต้องปั้นแสงมืด9ดาว max ถึงจะคุ้มอาจจะไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวโคโลโบที่มันเก่งยาวๆก็มีเหมือนกันนะครับแสงมืดที่เก่งไม่ยาวก็มีเก่งยาวก็มีฉะนั้นผมก็บอกว่าเอาตามการใช้งานดีกว่านะครับแล้วตัวนี้ก็ได้รับบทพิสูจน์มายาวนานครับว่าไม่ต้อง combo ก็ได้นะครับตำแหน่ง Ranger 10 ตัวเนี่ยสัก2ตัว3ตัวในทีมเนี่ยไม่ต้อง combo ก็ได้แค่มันใช้งานทาง skill ได้ดีเนี่ยมันก็ช่วยทีมได้เยอะนะครับซึ่งต้องยอมรับก่อนว่าปัจจุบันเลมเนี่ยเอามาทำ damage ไม่ไหวละอันนี้คือตัดตอนช่วงแรกออกไปก่อนนะทางคงทาง cri นู่นนี่นั่นเนี่ยมันเป็นตัวโหดแบบอันดับหนึ่งในเกมเลยครับแต่ปัจจุบันเนี่ยหลักๆการใช้งานของเรมนะครับก็คือ skill ครับที่ผลักไปยังแนวหลัง damage ทะลุผลักศัตรูไปยังแนวหลังครับคือ damage อาจจะไม่โหดแล้วนะแต่ว่าการผลักนะครับมันค่อนข้างจะยัง ช่วยทีมได้ดีเอาจริงๆนะทั้งประวิงเวลาครับหรือว่าผลักไปกองรวมกันแล้วก็ใช้ตัว damage หนักๆซัดหายเกลี้ยงก็ช่วยได้เยอะนะด้วยความที่ว่า cooldown skill ต่ำนะครับ5วินาทีนะครับแล้วก็ผลักลึก550จุดแม้ว่าจะไม่ได้ผลักลึกสูงสุดในเกมนะแต่ว่าใน PVP เนี่ยมันพร้อมครับนะครับแล้วก็ skill buff ของเขานะครับเพิ่มแรงโจมตี15 เปอร์ก็ช่วยได้เยอะนะส่วนความสามารถเนี่ยมันเป็นการแอบช่วยครับแม้ว่ามันจะติดนิดๆหน่อยๆเนาะหมายถึงว่าระยะเวลาไม่กี่วินาทีคือไม่ได้เต็ม5วินาทีนะผมจับดูแล้วเนี่ยประมาณ 3-4 วินาทีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าใบไหวพริบก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าไหวพริบตัว damage โหดๆเนี่ยเพียบเลยมันก็เลยช่วยทีมได้เยอะแต่ตัวนี้เน้นย้ำว่าควรจะต้องมี Last Attack กับเกียร์โดนแน่นอนนะครับไม่งั้นเนี่ยการใช้งานก็จะไม่มีประสิทธิภาพสูงสุดอ่ะตัวนี้ผมจัดเป็น tier อันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าบน top นานเนี่ยนำมาใช้กันเยอะในจังหวะที่ Ranger ออกมาเต็มไปหมดสมมติว่าเรมตายเนี่ยแล้วติด Last นะครับแล้วเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยก็ผลักศัตรูไปก่อนประวิงเวลาเนี่ยบางทีมันก็ช่วยให้พลิกเกมได้อยู่เหมือนกันนะครับ อันดับ2ตอนนี้ผมต้องยกให้คางูระตอนนี้ผมเริ่มจาก แต่ว่าผมว่ามันเป็น meta เนอะคือ meta เพิ่มหน้าพันเมื่อวัน2วันก่อนตอนแรกผมบอกว่าตัวเนี้ยแบบไม่ต้องทำหรอก9ดาว max ด้วยการที่ว่าการใช้งานพื้นฐานน่ะมันยังดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับแต่พอไปเจอปุ๊บโอ้โหมันโหดว่ะแล้วมันติดเพิ่มแร่พันเนี่ยผมว่าก็พอๆกับตัวคุณกินนะไม่ได้ต่างกันแต่ผมมองว่าในเรื่องของทาง skill เนี่ยมันยังดูพื้นฐานเพียงแต่ว่าเขามี reset นะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เอาตรงๆนะ เอาตามชอบแล้วกันผมมองว่าถ้าจะทำ9ดาว max แบบเฮ้ยเราชอบจริงก็ทำได้เหมือนเล่มนะถ้ายังชอบเล่มรักเล่มอยู่จะทำ9ดาว max เราก็ไม่ว่าเพราะว่าบางคนก็อาจจะทำเรื่องของ ตามความชอบจริงๆนะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือ skill มันดูค่อนข้างจะพื้นฐานแต่ว่ามันมี reset แต่มันกลายเป็นว่าเฮ้ยติดเพิ่มแร่พันค่อนข้างจะโกงอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ผมก็เลยยกขึ้นมาเป็นอันดับ2เลยนะครับแต่ส่วนตัวก็ยังคิดว่า ถ้าสมมติว่า meta เพิ่ม5,000มันโดน drop ลงมาการใช้งานตัวนี้ก็น่าจะต้องถูกลดประสิทธิภาพอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าโดย skill อาจจะยังไม่ได้ดูโหดมากนักนะครับนี่ skill นะครับก็ damage ทะลุนะครับลดลบเอาไปตี raid boss ได้นะ นะครับแล้วก็ reset skill เนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นทีมทั่วๆไปที่แบบเอ้ยเราไม่ได้มีตัว9ดาว max นะครับไม่ได้มีเกียร์ปล่อยตัวไวเนี่ยการมีตัว reset skill ผมว่าดีนะตัวนี้ผมจัดมาเป็นอันดับ2เลยครับส่วนจะทำ9ดาว max ไหมอันนี้เอาตามชอบนะเพราะว่าก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เฮ้ยก็ทำได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนอันดับ3เนี่ย ผมยกตัวนี้เข้ามาเดี๋ยวลองมาไล่ดูนะครับคือต้องบอกก่อนว่าแบบอันดับ3เนี่ยมันจะมีแบบตัวเบียดเบียดกันค่อนข้างจะหลายตัวนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบในทิศทางไหนนะเพราะว่าบางคนเนี่ย ในตัวของธาตุน้ำนะครับบางคนอาจจะแบบว่าพี่ยามาโตะก็ดีผมมองว่ายามาโตะก็ดีนะ buff ดีครับ buff วิ่งดีนะครับความสามารถ9ดาวก็มีหยุด5แต่ผมใช้งานอยู่ในภาพรวมอันนี้เอาตามความชอบนะมันเบียดเบียดกันหลายตัวครับทั้งยามาโตะนะครับทั้งตัวฟิตนะครับ ในอันดับ3นะหรือจะแบบเน้น damage จริงๆเทนกะก็ยังได้อยู่แต่บอกเลยว่าต้องมีเกียร์ดีๆครับอันดับ3ผมยกให้ตัวนี้อควาเนื่องจากว่า ID 3ผมใช้อยู่อ่ะเฮ้ยมันช่วยทีมยังได้อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ buff ก็ถือว่าเป็น buff พื้นฐานที่ใช้ได้นะครับส่วนตรงนี้เป็น skill ใบทะลุนะครับนะครับถือว่า cooldown skill เขาต่ำ5วินาทีนะครับแล้วก็ ติดใบศัตรูยังค่อนข้างจะดีครับแล้วก็ combo หยุด5เนี่ยแม้ว่าตอนนี้ผมเพิ่งทำคลิปไปว่าหยุด5พักไปก่อนขอแบบแล่หนืดกับเพิ่ม5,000ซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะแต่ทางหยุด5ผมมองว่าเดี๋ยวถ้ามัน comeback ตัวนี้ combo ก็จะกลับมาครับด้วยความที่ว่าหยุด5นะครับกับความสามารถ9ดาวที่มีร่างโคลนมันก็จะติดหยุด5เป็น2เท่าในกรณีที่ติดนะร่างโคลนจะติดความสามารถได้นะครับโคลนเพื่อนไม่ติดความสามารถร่างโคลนติดความสามารถ จำเอาไว้แบบนี้นะครับฉะนั้นนะตัวนี้ผมยกมาเป็นอันดับ3เนื่องจากว่าน้องน่ารักด้วยนะครับแล้วก็ผมเจอแล้วผมใช้เนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยน้องก็ยังดูใช้งานได้ดีอยู่แต่อย่างที่บอกอันดับ3อ่ะมันจะเบียดเบียดกันหลายตัวฉะนั้นเนี่ยอันดับ1 2 3ธาตุน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟผมมองว่าในปีนี้น่าจะต้องเริ่มจำเป็นแล้วเพราะว่าเราเดาทางครับว่าปีนี้เนี่ยโคโรโบคู่เทพจะเป็นธาตุไม้ทุกรอบเลยฉะนั้นเนี่ยการมีตัวไฟก็น่าจะดีไม่ใช่น้อยเอารอติดตามนะครับอันดับหนึ่งแน่นอนคุณกินตัวนี้คือเรียกได้ว่าเป็นตัวบั๊กเลยครับเหมือนนาบิลเลยนะนาบิลอัตนันนะครับคือ มันเป็นตัวสายพลังที่ค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆ damage ก็ยังข้ามอยู่แรงก็ถือว่าดูแรงเป็นพิเศษนะครับป่วนก็ป่วน stun นะนี่ครับใครอยากได้ดราก้อนบอลนะ skill นี้เลยครับ พลังคลื่นอะไรสักอย่าง นะครับ คือ ก็สมราคานะด้วยความที่ว่า collabo นะครับกับค่ายนี้มายากนะครับ แล้วก็เป็นกินทามะด้วยนะครับ ก็ดีครบเครื่องทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีความคิดเห็นใดๆอื่นๆเลยนะครับ ถามว่าจะ nerf ไหมมันก็ต้องมีการ nerf ตามกาลเวลา แต่ผมก็มองว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้เป็นปี ฉะนั้นตัวนี้ยัด 9 ดาว max ผมว่ายังค่อนข้างจะโกงมากๆนะครับ แต่สุดท้ายสิ้นสุดเนี่ยควรจะต้องไปสิ้นสุดที่ร่างโคลนนะครับ เพราะว่ามันจะติดเพิ่มหน้าพันเป็น 2 ต่อในกรณีที่ติดนะครับ แล้วก็พอโดนปุ๊บก็แก้ทางยากเหลือเกิน ฉะนั้นในตัวนี้เนี่ยผมมองว่าใส่เกียร์พื้นฐานเนี่ย9ดาว max เนี่ยก็ใช้ได้นะเพราะว่าจริงๆตัวนี้เราอาจจะไม่ได้คาดหวัง damage อะไรมากนัก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเกียร์ดีๆพร้อมๆนะครับนี่อัปเกรดท่า250 เปอร์ มันก็ทำ damage ได้ดี อย่างที่บอกนะครับว่าตัวไม้อ่ะเดี๋ยวปีนี้เกิดมีตัวดีออกมา ตัวไฟก็น่าจะนำมาใช้ได้ดีนะฉะนั้นกุนกินผมมองว่า ไม่มีตัวแทนเลยแน่ๆนะครับในฐานะของธาตุไฟด้วยนะ ตัวชนธาตุไฟครบเครื่องนะครับ แล้วก็ เพิ่มหน้าพันอ่ะเมษายนรอลุ้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพิ่มหน้าพันออกมาซ้ำนะ อ่ะรอติดตามดูแล้วกันครับอ่ะตัวนี้ผมให้เป็นอันดับ1ครับอ่ะส่วนอันดับ2เนี่ยผมก็ยังยกให้เมกุมินนะด้วยตัวที่แบบว่ามันค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ damage ทะลุ stun นะครับ buff ก็ เป็น buff ทั่วไปอ่ะใช้คำว่า buff ทั่วไปนะ buff ไม่ได้เน้นพอ buff ไม่เน้นปุ๊บเนี่ยเกมก็จะมาเน้น skill นี้ แต่ละตัวมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะถ้า buff แบบ บอมมีไกด์นะครับก็จะมาเน้นให้อีก skill หนึ่งครับด้วยความที่ว่าหยุด 5 เหมือนเดิมครับ มันก็ยังติดดีนะครับ ผมมองว่าถ้าเจอตัวไม้โหดๆนะครับเมกุมินก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะอ่ะตัวนี้ผมใช้คำว่ารอ comeback นะครับ ตัวนี้ส่วนตัวเนี่ย ID ที่ผมใช้ Hyper Max ผมดูค่อนข้างจะธรรมดานะครับฉะนั้นในตัวนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวรอดู collabo ก่อนก็ได้ใช้ Hyper Max ไปก่อนนะครับส่วนความสามารถ 9 ดาวเนี่ย มันดูแล้วแบบว่ามันก็ใช้ได้หมดดูแบบกลางๆหมด แต่ผมชอบฟื้นพลังแล้วได้พอดีครับ เพราะว่าตายปุ๊บก็ขึ้นมาซัด damage ได้ต่อ ฉะนั้นตัวนี้ผมก็ยังจัดเป็น อันดับ 2 นะของธาตุไฟนะครับ ส่วนอันดับ 3 เหมือนกัน จริงๆ อยากจะจัดแค่ 2 อันดับนะ เพราะว่าตัวอันดับ 3 เนี่ยผมว่ามันเบียดเบียดกันค่อนข้างจะ หลายตัวนะครับ เพราะว่าการใช้งานมันแบบเบียดกันมากๆนะครับ ตัวที่ผมมองว่ามันเบียดเบียดกันอยู่ ก็จะมี รีไวนะครับรีไวนี่เอาจริงๆก็ยังใช้ได้นะครับแต่ผมยกให้ตัวนี้ก่อน เพราะว่าผมใช้งานอยู่นะครับ9ดาว max ที่ ID 2ครับแล้วก็เห็นบน top ตำนานบางทีมเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะครับก็คือตัวไทจิแม้ว่า มันจะโดน nerf ลดลงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมมองว่า buff เป็น buff ที่ดีเลยนะครับอมตะฮิวเลือดก่อนเลือดคือเป็น buff พื้นฐานที่ดีมากๆ แล้วก็ damage ทะลุ stun นะครับที่ค่อนข้างจะดีครับ คือ cooldown ประมาณ 7 วิ นะครับคือความสามารถก็ช่วยนะ stun ไหวพริบก็รู้กันเหมือนกันครับว่าไหวพริบตัวโหดเยอะช่วย stun ครับแล้วก็ความสามารถนะครับได้ลาดหรือว่าได้หยุด5นะซึ่งถ้าหยุด5ก็จะเป็น combo ผมให้ไทจิมาเป็นอันดับ3แล้วกันนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งทำ9ดาว max นะรอตัวดีๆก่อนอันนี้คืออันดับ3ส่วนใหญ่มันจะเบียดเบียดนะครับต่อไปธาตุไม้ธาตุรุ่นรักของตัวเกมซึ่งหายไป2ปีนะครับปีนี้คิดว่าน่าจะกลับมาในทุกรอบ collabo คู่เทพนะครับอันดับหนึ่งผมยังให้เป็นลูเดียสนะ เดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ทำ9ดาว max ผมทำ9ดาว max แต่ ID อื่นแล้ว ID นี้กบก็เลยหมดเพราะว่า ID หลักก็ไม่ได้เติมเยอะนะอันดับหนึ่งผมยังให้ลูเดียสนะผมยังเจอ damage หนักๆจากลูเดียสอยู่นะครับลูเดียสผมมองว่ายังหนักอยู่นะ buff ก็ถือว่า buff ใช้ได้นะอมตะกับเกราะเลือดครับ damage ทะลุยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับแล้วก็ใบด้วยนะครับเกียร์ดีๆ support ก็ค่อนข้างจะเยอะผมให้เป็นอันดับหนึ่งนะผมมองว่า damage ของลูเดียสยังค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ combo อยู่5ก็อย่างที่บอกว่ารอ comeback ส่วนความสามารถก็มีดีแค่2อย่าง เบื้องต้นเนี่ยผมใช้ Hyper Max อยู่ผมว่าก็ยังใช้ได้นะจริงๆอาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้น9ดาวก็ได้เพราะตัวนี้ก็แรกก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เอาผมให้เป็นอันดับหนึ่งนะสำหรับลูเดียสรอบ2นะครับเป็นลูเดียสที่มารอบ2ครับส่วนอันดับ2เนี่ยผมให้เป็นมาซิลยังติดอยู่นะปัจจุบันเพราะว่า ผมเจอในมาร์ท3มาร์ท2หรือเห็นบน top ตำนานเนี่ยเฮ้ยเขาก็ยังใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวมาซิลนะครับด้วยความที่ว่าเขา999จุดนะนะครับ999จุดนะครับโคนเพื่อนครับก็ยัง เหมือนยังล้าง คลายเพิ่มแร่พันธุ์อยู่แต่อย่างที่บอกผมแจ้งไปแล้วขึ้นอยู่กับทางผู้พัฒนานะครับแล้วก็ความสามารถ9ดาวเป็นต่อต้านหยุด5นะครับด้วยความที่ว่าแร่เขาไม่ได้เยอะนะคือมันเป็นข้อดีจัดๆเลยนะครับแล้วก็ buff พื้นฐาน ไม่ได้มีอะไรมากครับไปเด่นที่ skill นี้999จุด ก็ยังเห็นความหนักแล้วก็ติดใบอยู่ถามว่าจะ nerf ไหมก็ต้องรอ collabo ทับมาอีกทีหนึ่งนะตัวนี้คือณตอนนี้มันยังใช้งานค่อนข้างจะดีอยู่นะครับแต่ว่าถามว่าต้องทำถึง9ดาว max ไหมผมก็ยังไม่ได้แนะนำขนาดนั้นเพราะว่าอยากให้เน้นทำ9ดาว max สำหรับทาง combo ก่อน มันจะได้ใช้งานได้ยาวๆนะเพราะว่าตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ถึงไหนนะเบื้องต้นอาจจะใช้ Hyper Max ไปก่อนนะนะครับแต่ผมจัดเป็นแบบ2เพราะว่าเฮ้ยก็ยังใช้งานดีอยู่นะต้องรอดูเดือนหน้าว่าจะโดน nerf ไหมนะครับ ส่วนอันดับ3คือผมยังอิงเพิ่มแร่พันธุ์กับทางหยุด5ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฉะนั้นเนี่ยอันดับ3เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวที่จะเข้ามาเบียดเบียดตัวที่ผมมองไว้ไหม ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ น้อยแล้วนะครับม็อบถามว่าใช้ได้ไหมม็อบใช้ได้อยู่นะแต่อันดับ 3 ผมยกเป็นไมกี้เก่านะครับ ด้วยความที่ว่า เขาก็ยังมี reset นะครับมี damage ที่ดีอยู่ลดลบเซตีเรตได้นะครับ แล้วก็หยุด5นะผมก็เลยยังให้ไมกี้เก่านะครับ ซึ่งไมกี้เก่าบน top ตำนานที่เขายังใช้เป็นทางหยุด 5 เนี่ยก็ยังอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าไมกี้เก่าอาจติดเป็นอันดับ 3 แต่เหมือนเดิมครับ ผมใช้ 9 ดาว max อยู่นะตอนเนี้ย ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ติดไว้ก่อนนะเพราะว่ามันยังไม่มีตัวใหม่ๆเข้ามานะคลิปนี้ต้องดูก่อนนะว่าอัดเอาไว้ตอนไหนนะครับอันต่อมาเข้ามาสู่ธาตุแสงอันดับ1โน1ครับ ซึ่งตรงนี้เราบอกแล้วว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีตัวแทนไหมไอตัวแทนแบบโดยสมบูรณ์แบบไม่ค่อยเห็นในเกมมีน้อยตัวมากๆครับ ที่จะทำมาแบบเอ้ยโอ้โหทับทางกันโดยสมบูรณ์แบบ ผมมองว่าเราก็ยังเป็นล็อกอยู่ดี ผมมองว่าเกมทำออกมาไงก็ยังไม่ค่อย ไม่คิดว่าจะมีตัวที่มาแทนล็อกโดยตรง อันนี้ต้องรอดูนะ เพราะว่าพฤษภาคมนะครับ ก็จะเป็นรอบแสงใหม่ เราไม่รู้ว่าแสงใหม่จะทำมาเป็นทิศทางไหนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยล็อกนะยังลึกยังหนักนะครับ nerf จนไม่รู้จะเหลืออะไรให้ nerf แล้ว ก็ยังใช้งานติด top ตำนานอยู่ เพราะมันไม่มีตัวแทนแล้วก็มืดเต็มไปหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมยังให้เป็นโนหนึ่งอยู่นะทำ9ดาว max ผมก็มองว่าก็สามารถทำได้ แต่ควรจะมีเกียร์ดีๆหน่อยเพราะว่ามัน nerf หนักไปหมดทุกจุดแล้วนะครับ ได้ร่างโคลนก็จะค่อนข้างดีอ่ะตัวนี้ยังให้เป็นโนหนึ่งของธาตุแสงอยู่นะโดย combo และหนึ่งที่ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ต่อมาอันดับ2ครับ ผมขอให้เป็นตัว แซลลี่ไอดอลละกัน แม้ว่าความโหดในทาง skill ในการใช้งานเนี่ย มันจะยังดูเฉยๆนะ ธาตุแสงนะตอนนี้เดี๋ยวมาไล่ดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ธาตุแสงนะครับตัวนี้รีวิวไปแล้วนะครับ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเด่น นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันมันไม่ใช่ช่วง meta ก็เลย ดัน drop มันลงมาซะหน่อยนะครับ นะครับมายากลก็ยังใช้ได้อยู่แหละ แต่ว่าก็เหมือนกันครับทาง combo มันยังไม่ได้มานะครับผมก็เลยยกไปให้เป็นซัลลี่ไอดอลก่อน อาจจะไม่ได้โหดจัดนะ แต่ผมมองในการใช้งานภาพรวมคือมันเป็น ตัว Ranger แบบแนวแนว overall แล้วกัน ก็คือใช้งานภาพรวมที่ช่วยทีมได้เยอะนะครับ damage ทะลุขัด heal ก็ช่วยได้ดีนะครับอมตะหลบ skill heal เลือดเป็นมาพื้นฐานที่ดีนะครับ combo แร่หนืดเป็นทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ความสามารถ9ดาวได้หยุด 5 ก็ยังสามารถที่จะเหมือนเป็นตัวนำมาเป็นจิ๊กซอว์ที่แบบขาดอยู่นิดนึงเอามาเสริมได้ ผมว่ายังเป็นตัวเสริมทีมที่ดีนะ ไม่ใช่ตัวหลักนะ ตัวนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำ9ดาว max อาจจะแนะนำแบบ9ดาว160เฉยๆก็ได้เพราะว่าแรกก็ไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับส่วนอันดับ3ผมยกให้เป็นไก่ทองแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า เวลาผมเจอผมก็ยังแพ้เยอะนะเวลาเจอตัว9ดาว max แต่ว่าเขาจะไม่ใช่ตัวหลักนะเหมือนกันครับเขาก็จะเป็นตัวเสริมนะที่จะมาช่วยทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยความที่ว่ายืนค่อนข้างจะไกลมากๆนะครับนะครับแล้วก็ buff ก็ยังถือว่าเป็น buff ที่ดีนะนะครับเพราะว่ามี buff วิ่งไวนะครับร่างโคลนนะครับแต่ตัวนี้แนะนำว่าควรจะต้องได้ความสามารถ9ดาวเป็นแร่หนืดมันจะได้เป็น combo ที่ดีหรือจะเป็นลาดก็ได้นะเอามาทำให้กระเด็นตัวนี้ผมจะแบบแพ้เพราะว่าคือพอกองหน้าเขาดันมาปุ๊บเนี่ยไอตัวนี้มันจะทั้งยิงกระเด็นแล้วก็ยิงคลินะครับผมเลยมองว่าด้วยทาง combo อะไรต่างๆนะก็เลยมองว่าไก่ทองเอามาติดเป็นอันดับ3ก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าทิศทางตอนนี้เนี่ยแร่หนืดยังดีอยู่นะครับ ต่อมาธาตุมืดครับธาตุสุดท้ายอันดับ1โน1นะเป็นตัววางของตัวเกมครับก็ไม่น่าจะมีตัวแทน เร็วๆนี้ไม่มีแน่ๆปีนี้ผมว่าไม่มีแน่นอนนะครับในฝั่งของธาตุมืดนะครับแม้ว่าเบานักรบเข้ามาเนี่ยตัวนี้ผมก็ยังให้เป็นโน1ครับด้วยความที่ว่า damage เขาหนักจริงๆครับแล้วก็ยังค่อนข้างจะข้ามลึกนะครับ damage ทะลุยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับแม้ว่า cooldown skill อะไรต่างๆตัวพวกนี้จะธรรมดาแต่เขาก็มายัดความเก่งให้จากตรงนี้นั่นแหละที่มันข้ามนะครับคือทั้ง Guild War PVP นะครับค่อนข้างจะโหดนะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ skill ของพรรคพวกมันก็เลยช่วยได้เยอะนะ heal เลือดก็ดีเลยกลายว่าเฮ้ยค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่กันแล้วด้วยความที่ว่าเกมเขาให้ต่อต้านหยุด5มานะครับ หยุด5ก็ยังเจออยู่นะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็เลยปล่อยตัวได้เรื่อยๆนะครับแร่ธาตุคือมันก็ไม่ได้ใช้ เยอะมากมายนักเยอะแหละแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ทิศทาง combo ก็ยังเป็นทางแร่หนืดนะครับฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ต้องให้ได้ร่างโคลนนะแต่ผมไม่ได้ครับหมดเกลี้ยงแล้วได้ฟื้นพลังก็โอเคขึ้นมาทำ damage ต่อฉะนั้นตัวนี้ผมมองว่าตัว damage ในเกมอ่ะในลีกต้นๆนะครับมันยิงหายเกลี้ยงยกฝูงได้เลยตัวนี้ครับในลีกที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆนะผมมองว่าตัว damage อย่างบอสมืดนะครับก็ช่วยทีมได้เยอะ ฉะนั้นตัว damage หลักๆในเกมนะเพราะว่าเป้าหมายเกมนี้จริงๆมันคือทำให้ศัตรูเนี่ย หายไปให้หมดหรือปล่อยตัวทำไงก็ตามให้เขาปล่อยตัวได้น้อยที่สุดทีมไหนปล่อยตัวได้เยอะที่สุดและจัดการศัตรูได้ดีที่สุดเนี่ยมันก็จะทำให้ชนะง่ายๆเลยหลักการง่ายๆอาจารย์บอสมืดอันดับ1นะครับ ซึ่งอันดับ2คือตัวยังใหม่อยู่นะอย่างที่บอกว่ายังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าเมื่อข้ามเดือนไปแล้วนู่นนี่นั่นนู่นจะเป็นยังไงแต่ตัวนี้จะเป็นตัววางที่นำมาขายต่อมานะครับฉะนั้นผมก็เลยมองว่าคงจะไม่ได้ nerf ง่ายๆเต็มที่ก็แค่ nerf เดือนธรรมดานะครับที่เหลือก็จะเป็นสภาวะปกติแล้วแต่ตัวนี้เน้นก่อนว่าควรจะต้องมีเกียร์ดีนิดนึงเพราะผมลองใช้ในเกียร์พื้นฐานแล้วผมมองว่ายังไม่ได้แบบโดดเด่นเปรี้ยงป้างแต่พอใส่เกียร์ดีปุ๊บอะมันเก่งแบบก้าวกระโดดมากๆก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอวยตัวใหม่ของตัวเกมแล้วกันนะนะครับก็ barrier สมมุติแบบสุ่มติดนะ50 เปอร์นะครับไม่ได้ติด100 เปอร์นะครับ combo ได้นี่เป็นยุคปัจจุบันครับแล้วก็ได้ร่างโคลนบวกคือไอเนี่ยแหละที่ผมเพิ่งสลับให้เห็นล่าสุดในคลิปนะครับโอ้โหโกงแบบสุดๆเลยนะครับแต่ว่ามันต้องครบทุกอย่างตัวนี้คือแนะนำว่าถ้าจะเก่งมันต้องครบทุกอย่าง9ดาว max ใส่เกียร์ดีได้ร่างโคลนบวกถึงจะ เป็น tier สูงๆเลยตัวนี้นะนะครับเพราะว่า damage ทะลุกระเด็น cooldown skill ต่ำ4วินะครับ buff ดีนะเกราะเลือดหลบ skill heal เลือดนะครับก็ค่อนข้างจะดีครับตัวสุดท้ายผมยังไม่มีที่ ID นี้นะผมก็ยังยกให้บาวยมอยู่ดีนะครับบาวยมทูตเนี่ย ตัวบอทมืด9ดาว max ได้เลยนะครับตัวบาวนักรบช้างผมมองว่าถ้าชอบก็ทำได้เลย9ดาว max นะครับหรือจะรอให้มันข้ามลงข้ามเดือนไปสักนิดนึงก็ไม่ว่ากันนะครับ นะครับส่วนฝั่งแสงผมให้เป็นบาวล็อกตัวเดียวครับส่วนตัวสุดท้ายบาวยมตัวนี้ก็จะรอก่อนก็ได้นะอาจจะใช้แบบ9ดาว160ไปก่อนของผมใน ID ที่9ดาว max หรือไปเจอทีมที่แบบบางทีก็ไม่9ดาว max นะผมยังมองว่าตัว summon ของมันเนี่ยยังค่อนข้างจะป่วนเยอะนะครับเพราะว่า summon มันกันพายุเนาะ summon มันชอบไปขวางแล้วพอพัดปุ๊บก็ยังติด summon อยู่นะครับแล้วก็ summon ยังถือว่าค่อนข้างจะถึกนะครับ summon เป็นค่ากลางนะครับตามเลเวลไม่ได้เกี่ยวกับเกียร์กับอะไรนะ summon ยังค่อนข้างจับปวดนะครับ skill ใบก็ถือว่าติดดีนะครับความสามารถบาเนสมบูรณ์แบบก็สุ่มติด 50 เปอร์เพราะว่าตัวบาวนักรบมันออกมาใหม่เนอะมันก็เลยทำให้ ความสามารถเดียวกันของตัวนี้เนี่ยนี่เหมือนกันนะครับมันก็ได้แบบเหมือนกลับมาติดดีตามไปด้วยนะครับแล้วก็ combo ยังเป็นทิศทาง combo ปัจจุบันนะนะครับได้ร่างโคลนก็จะแจ่มหรือลาดก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นใช้ตัวนี้ผมให้ติดเป็นอันดับ3มารอทิศทางใหม่ๆแล้วกันนะสำหรับคนที่มีกบ ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดมีกบเยอะผมก็ยังมองว่าใช้งานได้ดีเดี๋ยวลองไปดูบน top ตำนาน นะตอนนี้สัก5ทีมดูแล้วกันนะ อันดับอาจจะยังไม่ได้ run ตามความจริงนะครับแต่ก็เป็น top นั่นแหละอันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวที่ติดเข้ามานะครับมืดนี่ยมก็ยังใช้นะครับนี่3ตัวเลยอันดับ1 2 3นะครับส่วนทีมนึงเรมบล็อกนี่เห็นไหมมาซิลนะครับ นะครับ ฝั่งมืดเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเถียงเข้ามาว่าไอ้สล็อตไม่ได้ดีกว่ายมหรออันนี้แล้วแต่ความชอบเลยอย่างที่บอกว่ามันเบียดเบียดส่วนใหญ่อันดับ3ของแต่ละท่านเนี่ยมันจะเบียดเบียดกันครับสล็อตเนี่ยมันเอามาเสริมทีมมันโหดจริงๆนะแต่ผมยังให้ยมเพราะว่าบางทีมเขาแบบไม่มีตัวชนครับยมมันยังช่วยชนได้อยู่บ้างนะครับส่วนสล็อตเนี่ยคือบางทีปั้นมาเราไม่มีตัวอื่นช่วยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ช่วยแบกทีมได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ เก่งนะครับอันนี้ครับ นะครับมีบักกี้เข้ามาด้วยธาตุไฟนะอย่างที่บอกผมเบียดเบียดกันอันดับ3อาจจะมีบักกี้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะมาเบียดเบียดกันที่อันดับ3กับไทจิกับรีไวนะอันนี้ก็จับยัดเข้ามาได้ นี่ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับว่า ตัวหลักก็คือตัวหลัก นะครับ โอเคดู2ทีมสุดท้ายครับ ล็อก นักรบนะครับ อันนี้คางงูระนี่นะครับเนี่ยส่วนใหญ่เนี้ยนะนะครับมาซิลนะครับก็ยังใช้อยู่อย่างที่บอกครับว่าเราใช้งานจริงแล้วก็แบบเฮ้ยดูโหดหรือเราไปตีเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราโดนในตัวเนี้ยปูยี่ปูยำมานี่รูเดียนก็ยังใช้อยู่นี่เห็นไหม นะครับผมก็เลยนำมาจัดอันดับตามความชอบว่าแบบเอ้ยเราเจอตัวนี้เรารู้สึกว่าตัวนี้สร้างปัญหาให้เราเยอะหรือมันซัด damage กลุ่มเราหายหรือตัวนี้มันปวดเหลือเกินครับประกอบกับว่าบน top ตำนานหรือในลีกระดับสูงเนี่ยเขาใช้กันเยอะเราก็เลยมาจัดอันดับฉะนั้นจัดอันดับตามฉบับของ TKrangers อย่างที่บอกนะอันดับ3มันจะเบียดเบียดนิดนึงก็ตามความชอบแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวไหนคิดว่าหลักๆชอบจริงๆทำ9ดาว max เลยก็ได้หรืออดใจรอนิดนึงสำหรับผมส่วนตัวเนี่ย collabo จะมาแล้วอดใจรอนิดนึงดู collabo ก่อนในกรณีที่แบบกบไม่ได้มีเยอะนะรอดูก่อนเผื่อเจ๋งเผื่อชอบเผื่อเปิดได้เราก็จะได้มีโอกาสเปลี่ยนใจไปปั้นตัวใหม่นะครับจะได้แบบเปิดได้แล้วมันเจ๋งนะเอากบเพิ่งใช้ไปพอดีนะเป็นปัญหาที่เจอกันอยู่ไม่น้อยครับฉะนั้นจัดอันดับประมาณนี้คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับส่วนอย่างจากเรนเจอร์เดือนนี้นะครับก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะบาวรบช้างใช้กันเต็มไปหมดเลยครับเรนเจอร์เกียร์แพ็คเดือนนี้น่าจัดจริงๆครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆเป็น iOS นะยังเป็นหลักอยู่นะครับ Android ต้องติดตามนะลุงนะเป็นโควต้าพิเศษครับ iOS ยังถูกที่สุดบริการพิเศษนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คตั้งจากร้านลุงฝากลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับการ์ดเรนเจอร์พิเศษนะครับอะไรต่างๆนะครับแพ็ค Ruby คูณ2รีบจัดเลยครับแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description คลิปนับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทที่เพจเพื่อขอเติมได้เลยนะเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับฉันต้องรีบไปจัดแล้วนะที่ร้าน Lungyut Channel ครับก่อนได้เรนเจอร์เกียร์แพ็คจำจากร้าน Lungyut Channel ครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ